คำถามนี้ ก็เป็นคำถามที่ท่านพระอาจารย์พยอมท่าน อยากจะให้มีคนถามแล้วก็มีคนถามจริงๆครับ เนื่องจากท่านเคยวินิจฉัยบางอย่างไปแล้วท่านบอกว่ามันยังไม่สมบูรณ์นะครับ ก็เลยพอดีมีคนถามมาให้เกี่ยวกับเรื่องผ้านิสีธนะนะครับ ผ้านิสีธนะปารภถามขึ้นมานะครับ จะตอบเสริมประเด็นอื่น อะไรด้วยก็ได้นะครับ แต่ว่า ยังไงก็ตอบประเด็นที่ถามก่อน ถ้าหากทั้งวัดพร้อมใจกันไม่ใช้นิสีธนะ ก็มีพระภิกษุทั้งวัดเลยนะครับไม่มีนิสีธนะใช้กัน อาบัติที่เกี่ยวข้องด้วยนิสีธนะจะมีหรือไม่ในอาวาสนี้ ไม่ใช้นิสีธนะเนี่ยจะมีอาบัติเกี่ยวข้องกับ นิสีธนะหรือไม่นะครับในวัดนี้ ถ้ามีจะเป็นสภาคาบัติหรือไม่ สภาคาบัติเดี๋ยวค่อยขยายความอีกทีนะครับ ก็คือ อาบัติที่ต้องข้อเดียวกันนะครับเช่น ไม่มีนิสีธนะก็ไม่มีด้วยกันอย่างเงี้ยนะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าถ้ามันจะเป็นอาบัติก็ต้องเป็นอาบัติข้อเดียวกันเพราะไม่มีเหมือนกันแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นหรือไม่เป็นนะครับอาบัติเพราะไม่มีนิสีธนะเนี่ย ถ้าเป็นสภาคาบัติไปทำอุโบสถด้วยกันไม่ชำระ อุโบสถกรรมนั้นสำเร็จหรือไม่ ก็คงจะแยกคำถามก่อนนะครับว่า ตกลงถ้าไม่มี นิสีธนะในวัดนั้นเนี่ย จะเป็นอาบัติอะไรหรือไม่ครับ นิมนต์ท่านอาจารย์พระมหาพยอมครับ
ครับขอโอกาสพระเถระ งั้นเราต้องมาดูก่อนนะครับว่าอาบัติที่ เนื่องกับนิสีธนะนะครับ มีอยู่กี่สิกขาบทนะครับหรือกี่ข้อ อาบัติที่จะต้องเพราะนิสีธนะเกินประมาณใช่ไหมครับ เกินประมาณถ้าไม่มีต้องไหมครับ
ไม่ต้องครับ
นะ ไม่ต้องก็เพราะไม่มีมันจะเกินได้ไงใช่ไหมครับ แล้วก็อาบัติในเพราะการอยู่ปราศจาก นะครับเว้นนะครับนิสีธนะเกิน4 เดือน นะครับอยู่เว้นนิสีธนะ4 เดือนนะครับตลอด4 เดือนมีไหมครับ
ขยายความหน่อยครับเว้นนิสีธนะเป็นยังไงอาจารย์
ครับหมายความว่าในสิกขาบทนี้นะครับ อันนี้มาในขันธกะนะ ในฎีกาขยายนะครับพุทธเจ้าพูดถึงเรื่อง ภิกษุไม่พึงอยู่ป่านิสีนะตลอด4 เดือนใช่ไหมครับ ท่านในฎีกาจารย์ท่านขยายให้นะครับว่าเป็นผ้านิสีทนะที่ภิกษุอธิษฐานใช้อยู่ ถ้าอธิษฐานใช้อยู่นะครับ อธิษฐานเป็นผ้านิสีทนะนั่นแหละ แล้วตัวเอง ก็อยู่ เอาไปไว้สักที่หนึ่งเลยตลอด4 เดือนเราก็ไปอยู่อีกที่อยู่อีกวัดหนึ่งนะครับ ถ้าเกิน4 เดือนไปนะครับตลอด4 เดือนเนี่ยจะเป็นอาบัติทุกกฎนะครับคราวนี้ถ้าไม่มีนะครับจะเป็นอาบัติไหมครับ ไม่เป็นเพราะว่า ท่านมุ่งหมายเอานิสีทนะที่อธิษฐานใช้สอยอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็คราวนี้ก็จะมีอะไรอีกครับสิกขาบทที่เกี่ยวนิสีทนะที่เราพอนึกเห็น ฮะ ครับ อันนี้ก็แตกต่างกันในเรื่องของปราศจากจีวรนะปจีวรที่เราที่ฐานใช้เป็นเพียงแค่คืนเดียวคราวนี้ ที่ผมพูดไว้เมื่อวานนี้ท่านอาจารย์บอกว่าเอ้าพูดแล้วไม่ยอมแก้ตอนนี้ก็ยังมาไม่ครบอีกนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เมื่อครั้งก่อนๆนู้นนะครับท่านอาจารย์ท่านมาถาม นะครับ ก็มีอาจารย์ท่านใดท่านหนึ่งหรือว่าเพื่อนสาธมิกเนี่ยนะครับปรารภถามขึ้นมาว่า ผ้านิสีทนะนะครับที่ไม่มีชาย นะครับ เราจะอธิษฐานใช้เป็นนิสีทนะได้ไหม นะครับ ในพระบาลีบอกว่านิสีทนังนามะสัทธสังวุจตินะครับ ก็บอกว่าผ้าที่มีชายนั่นแหละนะถ้าเรียกว่านิสีทนะ ในอรรถกถานะครับในขุททสิกขา อรรถกถาก็บอกว่าสัทธสังวนิสีทนัง ถ้าจะเป็นผ้านิสีนะต้องมีชายเท่านั้น นะครับในกังขาวิตรณีอรรถกถาก็บอกว่าไอ้คำว่านิสีทนะเป็นชื่อของบริขารที่ประกอบด้วยชายสามชาย นะครับก็จะบอกไว้แบบเนี้ย เมื่อครั้งนู้นนะครับก็เลยตอบให้ว่าถ้าเป็นจะอธิษฐานเป็นผ้านิสีทนะ ได้เนี่ยต้องมีชายสามชายเท่านั้น นะครับจึงจะควร อธิษฐานเป็น ผ้านิสีทนะนะครับ อธิษฐานเป็นผ้านิสีทนะของใครมีเอามาอวดหน่อยนะครับ ไม่มีนะครับไม่มีใครพกมาเลยนะครับ อ้าว ไหนใครมีลองชูให้ดูครับสำหรับผู้ที่ไม่เห็นนะครับ
ดูนิสีธนะสามชาย
ครับคุณก้องนิมนต์ขึ้นมาบนเลยมาชูให้เห็นครับ ให้เพื่อนสาธมิกได้เห็นชัดๆว่าจริงๆแล้วนิสีทนะที่เราจะอธิษฐาน
ขององค์โน้นชูหน่อยเนี้ย แบบเดียวกัน ใครมีอีกแบบหนึ่งครับ จะได้ให้ชู
ใครมีแบบที่ไม่ได้เย็บต่อบ้างครับ
ผ่าเฉยๆมีไหมครับที่ไม่ได้เย็บต่ออ้าวของท่าน
ผ่า
ก็นั่น
นั่นแหละไอ้ผ่าแบบ
แหละเขาเรียกว่ามันคนละแบบอันหนึ่งมันเย็บต่อเห็นไหมเนี่ย
มันมีสองแบบอย่างเงี้ยนะผ่านะครับ
เดี๋ยวแทรกนิดนึงนะครับมีใครยังสับสนไหมครับว่านิสีธนะนี่มันแปลว่าอะไร อ๋อนิสีทนะ ผ้าสำหรับนั่งนะครับสำหรับใช้ปูนั่ง ตามศัพท์นะครับ อันนี้วันท่านอาจารย์ไม่ยอมต่อครับ
ครับคราวนี้ว่า ในคำของกังขาวิตรณีอรรถกถานะครับท่านบอกว่าผ้าชนิดนี้นะครับเป็นผ้าที่ประกอบด้วยชายสามชายนะครับคำว่าประกอบด้วยชายสามชายเนี่ยนะครับ ประกอบอย่างไร ท่านบอกว่าเอาผ้าเลยนะครับวางลาดไปเหมือนกับผ้าไอ้สันถัดนะครับวางลาดไป เสร็จแล้วก็ผ่านะครับประมาณคืบหนึ่งผ่าเข้ามานะครับประมาณคืบหนึ่งน่ะ ในสองที่นะครับผ่าเข้ามาในคืบหนึ่งสองที่มันก็จะกลายเป็นสามชายนะครับ
ผ่าด้านหนึ่งใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผ่านในด้านหนึ่งนะก็จะ
ผ่าด้านเดียวสองที่
นะครับในสองที่มันก็จะเป็น สามชาย นะ
นะครับ
ครับเป็นสามแฉกเนาะ เป็นสอง
อ๋อ แล้วผ่าลึกผ่าสั้นนะฮะบอกเลยว่าผ่าข้างๆเอาไปคืบหนึ่งแล้วผ่าลึกไหมอ่ะทีเนี้ย
คืบหนึ่งครับคืบถ้าเกิดผ่า
ไม่รู้อยู่ฝั่งนี้คืบหนึ่งรู้แล้วแต่เข้าไปข้างในเนี่ย
ไอ้ตรงไอ้นี่ในอรรถกถานะครับไม่ได้เว้นหรอกบอกว่าเราจะไปผ่าตรงขนาดไหนนะครับแต่ดูจุดประสงค์นะครับ การผ่าลักษณะนี้เนี่ย นะครับการผ่าในลักษณะเช่นนี้มันสามารถเอามาปิดได้นะครับเวลาเรานอนเนี่ยเพราะว่าเสนาสนะที่พระมีนิสีทนะที่พระผู้มีพระเจ้าอนุญาตไว้นะครับเพื่อประโยชน์3อย่างนะครับ1คุ้มครองกาย2คุ้มครองจีวร3คุ้มครอง เสนาสนะใช่ไหมครับ คราวนี้ไอ้ที่เป็นลักษณะจริงๆเป็นแบบนี้นะครับในพระบาลีพูดถึงขนาดของผ้านิสีทนะไว้นะครับว่า กว้าง2ยาว2คืบกว้างคืบครึ่ง แล้วก็ชายคืบหนึ่งใช่ไหมครับ คืบหนึ่ง ในที่นี้นะครับเป็นคืบพระสุคตประมาณ75เซนนะครับ ประมาณ75เซนก็คือในอรรถกถา นะครับในกุฏิการสิกขาบทจะพูดถึงคืบพระสุคตนะครับว่าประมาณศอกครึ่งของช่างไม้เราก็เอา ศอกนะที่เราใช้กันปัจจุบันนี้นะครับรู้ได้ง่ายจริงๆแล้วถามว่ามันเป๊ะตามพระบาลีไหมเรารู้ได้ไหมว่าจริงๆมันไอ้ศอกเนี่ยมันเป็นศอกในพระวินัย รู้ไม่ได้หรอกครับในวิมติวิโนทนีฎีกาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้พวก มัชฌิมบุรุษหรือว่าบุรุษปานกลางนะครับ ไอ้พวกช่างไม้อะไรพวกนี้ในโลกมันมีหลายอย่างมันมีหลายยุคหลายสมัยนะครับเพราะฉะนั้นในที่นี้เรา ที่เราศึกษาวินัยในที่นี้เราก็เอาศอกปัจจุบันที่เขาใช้กันประมาณ50เซนใช่ไหมครับ ศอกครึ่งก็เป็นเท่าไหร่ครับ
75 เซน
75เซนเพราะฉะนั้น75เซนเนี่ยประมาณนะครับพูดได้แค่ประมาณนะ ก็คือ1คืบพระสุคตก็ประมาณ75เซนเพราะฉะนั้นในด้านยาวนะครับเราสามารถทำได้2คืบก็ประมาณเท่าไหร่ครับ150เซน150เซนนะครับ ส่วนในด้านกว้าง นะครับ เราได้คืบครึ่ง75ลบครึ่งเป็นเท่าไหร่ครับ ครึ่งหนึ่ง 37.5 ใช่ไหมครับ
ครับ
37.5 บวกกับ75ก็เป็น 112.5 นะครับในช่วงด้านกว้างนะครับได้ 112.5 เซนนะครับด้านกว้างส่วนไอ้ชายคืบหนึ่งที่เราผ่าเข้ามาตรงนั้นนะครับ ได้1 คืบเพราะฉะนั้นเราได้ประมาณ75 เซนนะครับ
ไม่เกิน
ไม่เกิน75 เซนแต่ถ้าทำหย่อนกว่านั้นใช้ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้แต่ที่ภิกษุนะครับภิกษุชาว วัชีบุตรนะครับที่ท่านแสดงวัตถุ10 ประการ ไอในส่วนที่ควรจะผ่าเข้ามาแบบนี้ท่านไม่ผ่านะครับ ท่านไม่ผ่า ท่านทำเป็นอันเดียวกันไปเลยนะครับจาก2 คืบก็เลยกลายเป็น3 คืบนะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้ตรงที่ไม่ผ่าก็เลยไม่จัดเป็นชายนะครับการทำนิสีทนะของท่านแบบไม่มีชายแบบนั้นจึงจัดว่าเป็นอาบัตินะครับในเวลาวินิจฉัยแล้วบอกว่าเป็นอาบัติปาจิตตีเกินขนาดนะครับ
ชาย ครับ
เพราะฉะนั้นในครั้งแรกที่วินิจฉัยไว้เนี่ยคือพูดตามอรรถกถาแล้วก็ ตามพระบาลีแล้วก็อรรถกถานะครับเลยบอกว่าต้องมีชายเท่านั้นเราจึงจะ อธิษฐานเป็นผ้านิสีทนะกันได้ว่าอิมังวัฏถังนิสีทนังอธิษฐามินะครับ ถ้าเป็นผ้าสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ แบบที่
ชูขึ้นไป
นะครับ ผ้าแบบนี้เนี่ยเราจะอธิษฐานกันใช้เป็นบริขารโจรนะครับว่าอิมังวัฏถังปริขารโจรัง อธิษฐามินี่ครับพูดแบบนี้
ครับ แล้วเอามานั่งได้ไหมครับอาจารย์อธิษฐานเป็นบริขารโจรเนี่ยเอามานั่งได้ไหม
ไม่ห้ามนะครับ
ไม่ห้ามบริขารของโจรเนี่ยเรานั่งได้ด้วยใช่ไหมครับ
โจระแปลว่าผ้านะครับ
อ๋อนึกว่าโจรจริงๆนะครับเนี่ย
นะ อันนี้เย็บก็ถือว่าเป็นผ้าที่ต่อก็ใช้ได้ครับเพราะบางทีเราอาจสมัยก่อนเราใช้ผ้าเราอาจจะไม่ได้ผืนเดียวมาก็ไม่ได้เสียหายนะครับแต่ว่าให้รู้จริงๆแบบแท้ก็คือผ่าเข้ามานะครับ แต่เมื่อวานนี้ อาจารย์เสริมอะไรไหมครับ
ท่านกล้องโชว์ไว้เขากำลังพูดถึงไอ้เย็บต่อแบบนี้โชว์ไว้
เอาเย็บต่อนะครับเอามาดูแบบผ้าเย็บต่อบ้าง
ใช้ได้ไหมเนี่ยแบบเนี้ย
อันนี้นะครับ ท่านใช้แบบ เย็บผ่าเป็นตัดก่อนนะครับตัดแล้วก็ผ่าสองที่นะครับเป็นสามชายแล้วก็มาเย็บติดนะครับไอ้นี้ก็อนุโลมใช้ได้นะครับเหมือนกับผ้าที่เราไม่พอนะครับเราเอามาเย็บต่อกันแล้วเราก็ผ่าใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้ก็เห็นว่าใช้ได้แต่แบบตรงๆกับแบบที่คุณไก่ใช้นะครับ คราวนี้เมื่อวานมีการพูดถึงเรื่องอาทัสกังนิสีทนังในวัตถุ10 ประการข้อที่9ของ ภิกษุวัชชีใช่ไหมครับ ในคัมภีร์วิมติวิโนทนีดีกานะครับท่านบอกว่าแม้ไม่มีชายก็ควร ถ้ามันไม่เกินขนาดอะ คำว่าควรในที่นี้นะครับควรโดยสองประการถ้าเราจะนึกถึงกลับนะครับว่าควรในที่นี้คือ ควรในฐานะที่ไม่เป็นอาบัติปาจิตตี นะครับไม่เป็นอาบัติปาจิตตีหรือว่าควรในฐานะที่จะใช้เป็นผ้านิสีทนะได้อธิษฐานเป็นผ้านิสีทนะได้นะครับ เราก็จะคิดให้มันสมเหตุสมผลนะครับในที่อื่นๆในคัมภีร์อรรถากุฏฐสิกขาท่านบอกว่าต้องมีชายเท่านั้น นะครับแล้วก็ในมูลสิกขาฎีกาในฎีกาก็ปรากฏว่า ท่านกล่าวห้ามนะครับผ้านิสีทนะที่ไม่มีชายเอาไว้ นะครับในวิวชิรพุทธิก็ดีหรือในกังขาฎีกาเก่านะครับเพราะฉะนั้นถ้ามาลองดูถึงฐานะนี้แล้วเนี่ย ผ้านิสีทนะนะครับที่ไม่มีชาย นะครับที่ไม่มีชายแต่ว่าไม่เกินขนาดนะครับไม่เกินขนาดอย่างที่พระภิกษุวชีทำนะครับ ก็ ใช้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราจะอธิษฐานเอาให้ตรงเป๊ะเลยนะถ้าเราอธิษฐานเป็นผ้านิสีทนะควรจะให้มัน
ใช่
มีชายสามชายนะครับมีชายสามชายตรงแบบที่ปรากฏไว้นะครับอันนี้ถือเป็นความหนักแน่นนะแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเราก็ใช้มติเก่าดีกว่านะครับเดี๋ยวมีพระเถระหลายท่านบอกว่า ไอตอนแก้เนี่ย ไม่เห็นบอก ไม่ยอมบอกของเก่าเลยว่าข้อมูลนี้มันอัปเดตแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดใครนั่งอยู่ข้างเขาไปบอกกันด้วยนะครับ
ครับ
ว่าตอนนี้เอาแบบนี้ดีกว่าเพราะว่ามี ผู้ถามมาอย่างนี้นะครับเราก็ต้องพูดไปตามหลักฐานนั่นแหละนะครับศึกษาตามดีกว่าครับเราไม่บรรยายตัวเอง กับเอาทรงไว้แบบนี้นะครับเอาแบบนี้ว่าเราจะศึกษากันแบบนี้ว่าถ้าผ้า จะอธิษฐานเป็นผ้านิสีทนะคือต้องทำได้ขนาดด้วยแล้วก็มีชายสาม ชายด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้ผ้านิสีทนะที่มันไม่มีชายแบบเนี้ย เราก็อธิษฐานเป็นบริขารโจรเอาแล้วกันนะครับ
ครับผมก็สรุป
เดี๋ยวขอแทรกหน่อยนะครับ
ครับ
มีเมื่อวานนี่เหมือนกันควันหลงจากที่ปัญหานิสีธนะเนี่ยมีพระ รูปหนึ่งท่านมาถามเราหลวงพ่อ ถามว่าหนุ่มเณรน้อยนะว่า ผ้านิสีธนะเนี่ย ถ้าเราไม่พาดบ่าได้ไหมครับ เห็นพวกเรานิยมพาดบ่าจน เณรมาจากที่อื่นนะครับเขาก็เลยถามนะ นึกดูแล้วกันว่าเห็นปุ๊บมันก็เป็นกระแส พอเห็นเป็นกระแสเสร็จแล้วมันก็เป็นปัญหานิมนต์ครับ
ครับผมก็ บ่ามันคือบางที มันวางง่ายครับอาจารย์ <laughs> ครับพับเสร็จแล้วก็ได้พับถือก็ได้พับใส่ย่ามก็ได้นะครับ แม้แต่ใครเป็นโรค เกี่ยวกับไส้เลื่อนอะไรเงี้ยนะครับจะนุ่งไว้ข้างใน รัดไว้ก็ได้นะครับ อย่าไปนุ่งกางเกงในนะครับ <laughs> เอานี้รัดไว้แทนนะครับ แล้วก็สามารถ ใส่นอนได้นะครับนอนเพราะว่า บางทีมันก็จะเกิดการฝัน บางเรื่องมันก็จะทำให้ สกปรกนะครับ ท่านก็ให้รักษาได้นะครับเอามาห่อไว้ นะครับผมเคยได้ยินพระเถระท่านหนึ่งเล่าให้ฟังสมัยหนึ่งนะครับ ท่านบอกว่า ท่านฝันคืนหนึ่งนะ3 ครั้ง นะครับ ต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนผ้าสบงเนี่ย3 รอบนะครับ ท่านเป็นอย่างนั้นทุกวันด้วยนะครับไม่ใช่ว่าวันเดียวแล้วเว้นไปนานนะติดกัน ท่านก็เลยต้องไปปรึกษาหมอว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า นะครับ นะอันนี้ก็สามารถเอานิสีธนะเนี่ยมาใช้ในกิจนี้ได้ด้วยนะครับนอกจากเราจะใช้ปูนั่ง เวลาที่ต้องการจะรักษาผ้าจีวรนะฮะ เพราะถ้าเราห่มจีวรอยู่นั่งเลยเนี่ยนะครับ ของวัดที่พระอ้าวนะที่พม่าที่ท่านพระอาจารย์พยอมไป เข้าไปศึกษาอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ท่านก็จะถือว่าจะยังไงก็ตามจะเป็นที่ของใครท่านก็จะต้องมีผ้าอันนี้ติดเสมอ ท่านบอกว่าถึงเราไม่ได้รักษากายก็ต้องรักษาจีวร มันก็ช่วยได้นะครับเพราะว่าถ้าไม่มีอะไรมารองมากันไว้นี่นั่งบ่อยๆเสียดสีบ่อยๆ นะมันก็จะทำให้ชำรุดง่ายง่ายขึ้นนะฮะอันท่านก็ใช้เป็นรูปแบบเลย นะถ้าเห็นครูบาอาจารย์จากวัดพระเอ้าที่พม่ามาเนี่ย นะท่านจะผาสุกก็ต่อเมื่อให้ท่านได้ใช้ผ้านิสีทนะด้วยอีกชั้นหนึ่ง นะครับ ประเด็นต่อไปนะครับนะเวลาก็ เร็วนะครับข้างล่างจะมีคำถามสดก่อนไหมครับ คำถามสดก่อนก็ได้เนาะถ้าใครมีก็ยกมือนะครับ ถ้าไม่มีก็จะได้ดำเนินคำถามที่เขียนขึ้นมาแล้วนะครับ เนื่องจากคำถามก็มีมากนะครับเวลาก็เหลือน้อย
ขออนุญาตครับสีของผ้านิสีธนะนี่ ใช้สีอะไรได้บ้างครับ
สีของผ้านิสีธนะนะครับ อันนี้ก็ ไม่เห็นมีระบุเรื่องสีนะครับว่าจะต้องใช้สีอะไร โดยตรงนะอย่างเช่นในเรื่องภาพน้ำฝนท่านก็ยังบอกไว้ว่าให้ทำสีแบบนี้ก็ยังใช้ได้นะ ย้อมสักหน่อยพอให้มันสี เปลี่ยนไปหน่อยนะก็พอใช้ได้ นะ
อย่างสีที่ทำจีวรไม่ได้เนี่ย สามารถมาทำผ้านิสีธนะได้ไหมเขียวเหลืองแดงแสดชมพูดำเงี้ย
อันนี้ความเห็นนะครับเพราะว่าไม่มีในหลักฐานนะครับ ก็ให้ดูความเหมาะสม นะครับถ้าใช้นิสีธนะสีชมพูมันก็แล เดี๋ยวจะได้เป็นข่าวเป็นคราวกันอีกนะครับ นะก็ดูความเหมาะสมอีกทีหนึ่งนะครับ